พี่น้องครับวันนี้เป็นวันอะไรครับ วันวาเลนไทน์ เป็นวันอะไรครับ วันแห่งความรักพอบางคนบอกวาเลนไทน์ไม่รู้เรื่องว่าวันอะไรนะครับวันนี้เป็นวันแห่งความรัก แต่มีความรักหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ คือความรักของใครครับ
ความรักของพระเจ้า
พระเจ้าพระเยซูคริสต์เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ ความรักของพระเยซูคริสต์มีพลังเอเมนไหมครับ
อาเมน
ถ้ามีพลังยืนขึ้นครับถ้านั่งเราไม่มีพลังใช่ไหมครับ ขอพี่น้องยืนขึ้นครับ ความรักของพระเยซูคริสต์จะผูกพัน พี่น้องให้มาอยู่ร่วมกัน และวันนี้ความรักของพระเยซูคริสต์ก็นำพี่น้องมาอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะนมัสการพระเจ้าร่วมกันเอเมนไหมครับ
อาเมน
และก็เราจะรับใช้พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ด้วยกันเอเมนไหมครับ
อาเมน
วันนี้เราจะร้องเพลงนี้ผมไม่อยากให้พี่น้องยืนเฉยๆนะครับร้องเพลงนี้ให้พี่น้องขยับขาไปด้วยดีไหมครับเพลงนี้เป็นเพลงเร็ว ให้พี่น้องขยับขาไปด้วยนึกถึงตอนที่เราเต้นตอนเป็นวัยรุ่นเอเมนไหมครับ เราจะขยับไปด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับ
เกิดขึ้นในดวงใจในวันที่เราได้พบ ได้ประสบกับสิ่งที่ยังไม่เคยเรียนรู้ เธอจึงเป็นผู้นำเดินมาเข้ามาในชีวิตฉัน และทุกวันนั้นเราไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ความรักพระคริสต์
ความรักพระคริสต์ทรงเป็นพลังเชื่อความผูกพันให้เรามั่นคงด้วยรักพระองค์เราจึงมีเราไม่มีความเหงาทุกวันคำเช้าไม่ว่าปีเดือนจะดำเนินไปสายใยแห่งใจก็ยังซื่อตรงไม่ว่าสุขทุกข์ยังคงดำรงไม่มีวันขาดเหินไป
เอาบางสิ่งเกิด
บางสิ่งเกิดขึ้นในดวงใจในวันที่เราได้พบ ได้ประสบกับสิ่งที่ยังไม่เคยเรียนรู้เธอจึงเป็นผู้นำเดินมาก้าวมาในชีวิตฉัน และทุกวัน เราไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ให้ความรักของพระคริสต์ในชีวิตของเรา
ความรักพระคริสต์ทรงเป็นพลังเชื่อความผูกพันให้เรามั่นคงด้วยรักพระองค์เราจึงมีเราไม่มีความเหงาทุกวันค่ำเช้าไม่ว่าปีเดือนจะดำเนินไปสายใยแห่งใจก็ยังซื่อตรงไม่ว่าสุขทุกข์ยังคงดำรงไม่มีวันห่างเหินไป
ความรักพระคริสต์
ความรักพระคริสต์ทรงเป็นพลังเชื่อความผูกพันให้เรามั่นคงด้วยรักพระองค์เราจึงมีเราไม่มีความเหงาทุกวันค่ำเช้าไม่ว่าปีเดือนจะดำเนินไปสายใยแห่งใจก็ยังซื่อตรงไม่ว่าสุขทุกข์ยังคงดำรงไม่มีวันห่างเหินไป
ความรักพระคริสต์อีกรอบหนึ่ง
ความรักพระคริสต์ทรงเป็นพลังเชื่อความผูกพันให้เรามั่นคงด้วยรักพระองค์เราจึงมีเราไม่มีความเหงาทุกวันค่ำเช้าไม่ว่าปีเดือนจะดำเนินไปสายใยแห่งใจก็ยังซื่อตรงไม่ว่าสุขทุกข์ยังคงดำรงไม่มีวันห่างเหินไป
ตบมือถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกัน บอกกับพี่น้องข้างๆว่าพระเยซูรักคุณ
พระเยซูรัก
ความรักของพระคริสต์มีพลัง ความรักของพระคริสต์มีพลัง เอเมนขอบคุณพระเจ้าพี่น้องยิ้มให้พี่น้องเกลียงครับ หรือวันนี้เรา มีแต่หน้าที่เปื้อนไปด้วยความโศกเศร้า ชื่นชมยินดีไหมครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้า ให้เราร้องเพลงนี้ถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยกัน ผู้ทรงจัดเตรียมผู้ทรงเป็นแพทย์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าสูงสุด พระองค์ประทานสันติสุขให้กับเราเรานมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระนามพระองค์ร่วมกัน
เยโฮวาห์ นามยิ่งใหญ่ ตรัสอย่างไรก็เป็นไปทุกถ้อยคำทรงเป็นอยู่ ใจชุ่มช่ำพระสนามนามเราเป็นซึ่งเราเป็นเรื่องได้รู้จึงทรงพระองค์ นมัสการบูชา ยกย่องทั่วฟ้า ร่วมกันสรรเสริญใส่สองประกาศพระนาม
เยโฮวาห์
เยโฮวาห์ยิเรพระผู้จัดเตรียม เยโฮ วาราฟาพระยิ่งใหญ่ เยโฮวาชันใดทรงฤทธิ์เกรียงไกรเราถวายคำสาธุการ เยโฮวานิสซีทรงเป็นธงชัย เยโฮวาเอลยอนผู้สูงสุดเยโฮวาชาโลมองค์สันติสุขเรานมัส การพระองค์
เยโฮวานามยิ่งใหญ่
เยโฮวา
ฮาเลลูยา
นามยิ่งใหญ่ ตรัสอย่างไรก็เป็นไปทุกถ้อยคำทรงเป็นอยู่ ใจชุ่มฉ่ำตรัสคำนามเราเป็นซึ่งเราเป็นเมื่อได้รู้จึงตกกราบลง นมัสการบูชา ยกย่องสู่ฟ้ารวมกันสรรเสริญสรรเสริญประกาศพระนาม
ฮาเลลูยา
เยโฮวายิเรพระผู้จัดเตรี
เอเมน
ยมเยโฮวาราฟาพระยิ่งใหญ่ เยโฮวาชันใดทรงฤทธิ์เกรียงไกรเราถวายคำสาธุการ เยโฮวานิสซีทรงเป็นธงชัย เยโฮวาเอลยอนผู้ทรงสูงเยโฮวาชาโลมองค์สันติสุขเรานมัสการ
เยโฮวา
เยโฮวายิเรพระผู้จัดเตรียมเยโฮวาราฟาพระยิ่งใหญ่ เยโฮวาชันใดทรงฤทธิ์เกรียงไกรเราถวายคำสาธุการ เยโฮวานิสซีทรงเป็นธงชัย เยโฮวาเอลยอนผู้สูงสุดเยโฮวาชาโลมองค์สันติสุขเรานมัส
เยโฮวา
การ เยโฮวายิเรพระผู้จัดเตรียมเยโฮวาราฟาพระยิ่งใหญ่
ขอเสียงพวกเรานมัสการพระเจ้าด้วยกัน
เยโฮวาชันใดทรงฤทธิ์เกรียงไกรเราถวายคำสาธุการเยโฮวานิสซีทรงเป็นธงชัยเยโฮวาเอลยอนผู้สูงสุดเยโฮวาชาโลมองค์สันติสุขเรานมัสการพระองค์
โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่อัศ พระเจ้าเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงรักษาหลายคน พี่น้องของข้าพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรักษาใจที่ชอกช้ำเป็นใจที่มีแช่มชื่นขึ้นมาขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าให้ชีวิตของเราอยู่ในพระเจ้าและพระเจ้าอยู่ในเราแล้วเราจะเกิดผลในพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงนี้ด้วยกันชีวิตเราอยู่ในพระองค์ฮาเลลูยา
ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์
ชีวิต
ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์
เราจะสรรเสริญพระเจ้า
ด้วยทุกสิ่งล้วน
ฮาเลลูยา
เราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นกำลัง ด้วยสุดสิ้นชีวิตด้วยสุดสิ้นจิตใจ ความวางใจอยู่ในพระองค์
ชีวิต
ชีวิต
ฮาเลลูยา
ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์
เราจะสรรเสริญพระเจ้า
ด้วยสุดสิ้น
ถวายใจเราแด่พระองค์
เราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นกำลัง ด้วยสุดสิ้นชีวิตด้วยสุดสิ้นจิตใจ ความวางใจอยู่ในพระองค์
ให้ชีวิตของเราอยู่ในพระเจ้าด้วยกันฮาเลลูยา
เราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์
ในพระองค์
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 พี่น้อง ชีวิตของเราอยู่ในพระเจ้าหรือยัง ขอบคุณพระเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราและเราก็มีชีวิตอยู่ในพระเจ้าพระคำของพระองค์จะฝังอยู่ในชีวิตของเราและเราจะปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเราจะเชื่อฟังพระเจ้าและพระพรของพระองค์จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราทั้งหลาย เอเมนขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องครับพระเจ้าดีต่อเราเอเมนไหมครับ พระเจ้าทรงนำเราทุกวันเอเมนไหมครับ และให้แต่ละวันที่เราเดินให้เรามีความมั่นใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าอยู่เคียงข้างเรา ขอบคุณพระเจ้าเราจะร้องบทเพลงนี้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกันพระเจ้าดีต่อฉัน ให้หัวใจของเราบอกกับพระเจ้าด้วยกัน
เหตุใด พระคริสต์ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแรงไม่เหลือไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือมีแต่เพียงร่างกาย ในใจร้องหาพระองค์ ช่วยเติมเต็มฉันช่วยให้วันผ่านพ้น ในใจร้องบอกกับฉันว่า พระเจ้าดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวันที่อ่อนล้า และทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้า และไม่สาย ไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉันและทรงทันเวลาเสมอ
บอกกับพระเจ้าว่าทำไมพระองค์ดีต่อเราเช่นนี้
เหตุใดพระคริ
ขอบคุณพระเจ้า
สต์ทรงดีต่อฉัน
ใช่แล้วพระองค์ทรงดีต่อฉัน
ที่ฉัน
แม้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะล้มลงด้วยความอ่อนแอของข้าพระองค์ทั้งหลาย แต่พระเจ้ายกของเราขึ้น ยกหัวใจของเราขึ้นประทานกำลังให้กับเรา ขอบพระคุณพระเจ้า
เติมสิ่งที่หายไป วันที่เหลือมีแต่เพียงร่างกาย ในใจร้องหาพระองค์ ช่วยเติมเต็มฉันช่วยให้วันผ่านพ้น ในใจร้องบอกกับฉันว่า
บอกกับพระเจ้าดังๆว่าพระองค์ทรงดีต่อเรา
ดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวันที่อ่อนล้าและทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้า และไม่สายไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ต่อฉันและทรงทันเวลาเสมอ
บอกกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งว่าพระเจ้าดีต่อฉัน
พระเจ้าดีต่อฉันและพระองค์ทรงเติมฉัน ในวันที่อ่อนล้าและทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้า และไม่สายไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ต่อฉันและทรงทันเวลาเสมอ
อธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกัน ขอบคุณในความดีที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา ขอบคุณในพระเมตตาที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา ขอบคุณในการทรงนำที่พระเจ้าทรงดูแลชีวิตของเราทั้งหลาย ขอบพระคุณพระเจ้า โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอบพระคุณพระเจ้า แม้วันไหนที่ข้าพระองค์ล้มลง พระองค์ประคองข้าพระองค์ทั้งหลายขึ้น พระองค์จูงมือข้าพระองค์ทั้งหลาย แม้เข่าของข้าพระองค์จะอ่อนลงแต่พระเจ้าทรงช่วยเรา พระเจ้าทรงอยู่ข้างหน้าเรา พระเจ้าทรงอยู่ข้างๆเรา พระเจ้าอยู่ข้างหลังเรา คอยระวังภัยให้กับเรา ขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้า พระคุณของพระเจ้ามีมากมายในชีวิตของเราทั้งหลาย แต่ก่อนเราเป็นคนบาป แต่ด้วยพระเมตตาของพระเจ้าพระบิดา และความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ที่ทรงยอมตายเพื่อไถ่บาปของเรา เรากลายเป็นคนชอบธรรม และเราเป็นลูกของพระบิดาขอบพระคุณพระเจ้านี่คือพระคุณของพระเจ้าและความรักของพระองค์และยิ่งกว่านั้นในแต่ละวันพระเจ้าช่วยเรา เมื่อเราทูลขอพระองค์ทรงฟังเสียงของเราเหมือนกับที่พระองค์ทรงฟังเสียงอิสราเอล ข้าแต่พระบิดาเจ้าเพียงแต่เราบอกกับพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยเราขอบพระคุณพระเจ้าเราจะร้องบทเพลงนี้ด้วยกันสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน พระคุณซ้อนพระคุณ
ที่ใจ อ่อนระหยแรงกำลัง ใครใกล้จะหมดน้ำตา รินลดลงมาไม่ขาดสาย เอ็นกายร้องไห้คำครวญแววตาเสื่อมซึมทุกใจทางออกมองไป ดูเหมือนไม่มี ในเวลาแห่งความระทมพระองค์ไม่เคยละสายตา ยังเฝ้าดู ห่วงหาพร้อมเคียงข้าง แม้ไม่เห็นด้วยสายตาแต่ใจไม่เคยอ้างว้างทุกอย่าง ทรงสดับคำร้องทูลขอบคุณในความรักนี้ ที่มีให้ฉัน ในทุกๆวัน ชีวิตได้มีค่า คนบาปอย่างฉัน กลับได้รับความรักและเมตตา และพร้อมเข้ามา เป็นพระคุณซ้อนพระคุณ
แม้เราจะมีจิตใจที่อ่อนลง
ใจ
แต่พระเจ้าอยู่เคียงข้างเรา
อ่อน แรงกำลัง
แม้เราจะหมดกำลังแต่พระเจ้าจะช่วยเรา ร้องเพลงนี้ด้วยกันด้วยหัวใจอธิษฐานกับพระเจ้า
เอ็นกายร้องไห้คำครวญ แววตาเสื่อมซึมทุกใจทางออก มองไป ดูเหมือนไม่มี ในเวลาแห่งความระทมพระองค์ไม่เคยละสายตายังเฝ้าดู ห่วงหาพร้อมเคียงข้าง แม้ไม่เห็นด้วยสายตา แต่ใจไม่เคยอ้างว้างเพราะทุกๆอย่าง ทรงสดับคำ ร้อง
ขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันฮาเลลูยา
ขอบคุณในความรักนี้ สิ่งดีงามที่มีให้ฉัน ทุกวัน ชีวิตได้มีค่า คนบาปอย่างฉัน กลับได้รับความรักและเมตตาและพร้อมเข้ามา เป็นพระคุณสอนพระคุณ
ขอบคุณในความรักนี้อีกครั้งหนึ่ง
ในความรักนี
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า
้ สิ่งดีงามที่มีให้ฉัน ในทุกๆวัน ชีวิตได้มีค่า คนบาปอย่างฉัน กลับได้รับความรักและเมตตาและพร้อมเข้ามา เป็นพระคุณสอน
ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งสรรเสริญพระเจ้า
ขอบคุณในความรักนี้
ฮาเลลูยา
สิ่งดีงามที่มี
ฮาเลลูยา
ให้ฉั
พระเจ้า
น ในทุกๆวัน ชีวิตได้มีค่า คนบาปอย่างฉัน กลับได้รับความรักและเมตตา และพร้อมเข้ามา เป็นพระคุณสอนพระคุณ
และพร้อมเข้ามา
และพร้อมเข้ามา
เป็นพระคุณซ้อนพระคุณ พระคุณซ้อนพระคุณพี่น้องตบมือในความดีของพระเจ้าที่มีต่อเรา อธิษฐานสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน อธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันพระเจ้าอยากจะฟังเสียงคนหนึ่งที่ขอบคุณพระเจ้า ให้เราใช้สิทธิ์ของเราในการขอบพระคุณพระเจ้า โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงประทานพระเยซู ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเยซูยอมตายเพื่อเราทั้งหลาย ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้ายกบาปให้กับเราทั้งหลายแล้วขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำชีวิตของเราทั้งหลายพระเจ้าอยู่เคียงข้างเราทั้งหลายขอบพระคุณพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านี่คือพระคุณและความรักของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเราขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องบอกกับคนข้างๆว่าพระเยซูรักคุณ ตอนนี้คุณเป็นคนชอบธรรมแล้ว ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า
จากดวงใจไปทั้งโลกาข้าประกาศพระนามสรรเสริญพระองค์พระเยซู พระเยซู